โอ้ ผักอันนี้ กล้าใส่ดินก่อนบ่คะ หรือว่าจั่งใด
อันนี้นะต้องปลูกใส่ดินเลย
บ่คะ
จะปลูกใส่ดินอยู่แล้ว แต่อันนั้นนะปลูกใส่น้ำ
เวลากล้าล่ะกล้าแนวใดลูก
หนูกล้าใส่ตะกร้าข้าวปุ้น
โอ้
ใส่ตะกร้าอันนี้
เวลากล้าหากล้าใส่ดินนี่บ่คะ
อันปลูกใส่ดินนะกล้าใส่ดิน ปลูกใส่โฟมก็กล้าใส่โฟม
น้องหาปลูกเป็นทั้งดินทั้งโฟม
ใช่ค่ะ เพราะว่า <coughs> ปกตินะก็ปลูกอยู่แล้ว
ปกติก็ปลูกอยู่แล้ว อันนี้เอาลงถุงแนวนี้บ่คะ แล้วหรือยังสิเปลี่ยนถุงอยู่บ่คะนี่
บ่เปลี่ยนค่ะ อันนี้น่ะจะปลูกลองเบิ่ง
อ๋อ ปลูกทดลองเบิ่ง
ว่ามันสิได้
สิได้กินหรือบ่
แม่น
ปลูกได้จักมื้อแล้วจ้ะนี่
อันนี้หนูลงวันที่ 15
มื้อนี้วันที่ใด
วันนี้วันที่ 21 22 ละ
อ๋อ 22 หาก็ได้ 6-7 มื้อเนาะ
อาทิตย์
กะว่าประมาณจักมื้อจั่งสิได้เก็บกินนี่คะ
อันนี้น่ะ ประมาณ 20 วันนี่เขาก็ได้เก็บแล้วค่ะ
อันนี้ค่ะบ่ อายุ
20 ถึง 30 วัน
อายุปลูกนี่เนาะ
เพราะว่าหนูก็เบิ่งมาในเพจคือกัน
โอ้ เบิ่งในเพจคือกัน เขาปลูกแบบนี้หาได้ ดินอันนี้ดินน้องผสมเองบ่คะนี่
บ่ค่ะ อันนี้เป็นดินพีทมอส มันเหลือจากการปลูกพริก เหลือจากการกล้าต้นพริก
ดินที่เราซื้อค่ะบ่
ค่ะ <coughs> ไม่ใช่ดินปลูก ไม่ใช่ดินขี้จอกเลย มันเป็นดินพีทมอสอะนะคะ
อ๋อ
มันจะละเอียดกว่า
ดินพีทมอส มันจะละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า
ราคามันแพงบ่คะ
แพงกว่า
แพงกว่า
เยอะ
ไปซื้ออยู่ไสคะ
ซื้ออันนี้นะ มันเหลือจากบริษัทพริก
อ๋อ อีน้องปลูกพริก
ปลูกพริกขายเม็ด
ปลูกพริกขายเม็ดอีก โอ้ หน้าแล้งนะปลูกพริกขายเม็ดบ่
ค่ะ
หน้าฝนละลองปลูกอันนี้เบิ่ง
อันนี้น่ะเพิ่งลอง
เพิ่งลอง
เพราะว่าเครียดหลาย ลูกสาวไปซื้อสลัดต้นละ 20 บาท เขาบอกว่าเป็นสลัดไฮโดรโปนิก
อ๋อ บ่คะ
วันนี้ยายแกก็เลยบอกว่า ลองมึงดู
ลองเบิ่งดู
เฮ็ดมา 100 อย่างนะ บ่ได้บ่เราอะ
สลัดมันแพงมากใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่ามันมีต้นทุนเนี่ย ทุกอย่างคือต้นทุน คือกล่องโฟม
กล่องโฟม
ถุงรอง
น้องก็เลยปลูกลองเบิ่ง
ค่ะ
อันนี้สลัดนี่อายุได้จักมื้อแล้วคะ
อันนี้สามกล่องนี่นะ หนูลงวันที่ 1
วันที่ 1
ก็ 20 กว่าวันแล้ว 21
20 กว่าวันแล้วเนาะ ก็ประมาณสิ้นเดือนสิได้เก็บบ่คะนี่
ค่ะ ประมาณนั้น
ประมาณสิ้นเดือนจะได้เก็บแล้วเนาะ
เพราะหนูก็เบิ่งในยูทูบนะ เขาก็บอกว่าประมาณ 30 ถึง 50 วันบางคนนะ แต่นี่หนูว่ามันงามไว
มันงามไวเนาะ
อันนี้หนูลงวันที่ 6 สองกองนี้นะ อันนี้นะจำไม่ได้
จำไม่ได้ เฮือนกันเฮือน อันนี้เป็นมุงผ้ายางพร้อมเนาะ
ค่ะ
โอ้ เอาสแลม
เป็นผ้ายางเหลือจากพริก เพราะว่าอันนี้น่ะ เอ็ดไว้ อย่างเฮ้อ ต้นกล้าพริก
อ๋อ
เพราะว่าเดือนหน้านี่จะกล้าพริก
จะกล้าพริก
เออ
สิ อันมุงแบบนี้บ่คะ
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเราเอาไม้ไผ่เอ็ด เราก็จะได้ทำปีต่อปีอยู่แล้ว
โอ้ แม่น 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 แม่น
ลงทุน 2,000 นี่
ลงทุน 2,000 ได้
2,000 เนี่ยจะได้สามล็อก
ได้เรือนกล้าพริกแบบนี้
แม่น
ก็เลยลองอันผักอะไรนะ ชื่อมันนี่
อันนี้นะผักกาดหอมอิตาลี
ผักกาดหอมอิตาลี
อันนี้กรีนคอส อันนี้สะแงง
ผักสะแงงก็ได้ผลเนาะลูกเนาะ
ได้ผลค่ะ ดูราก
สะแงงนาหรือว่าสะแงง
สะแงงนาเฮาเลยค่ะ
สะแงงนา ลองเบิ่ง เอามาจุ่มใส่ซื่อๆ บ่ลูก
ค่ะ จุ่มแล้วก็จะมีฟองน้ำ
โอ้ หมายความว่าได้เนาะลูกเนาะ อันนี้ลูกกล้าอะไรคะ
อันนี้นะขึ้นฉ่าย
ขึ้นฉ่ายเหรอ กล้าแบบนี้เหรอลูก
นานมากค่ะ
นานมาก
จะมีฟองน้ำแล้วเราก็เอาเม็ดลงตรงนี้ เพราะว่าหนูบ่เคยปลูกแบบนี้คือกัน ครั้งแรก อันนี้ต้องเติมน้ำ
อันนี้เป็นผักบุ้งเนาะ อันนี้จะปลูกไว้กินเลยใช่ไหมนี่
ค่ะ
บ่ได้เอาออกเลยแม่นบ่
บ่ค่ะ เวลาถอนเราก็เขย่าเขย่าออกเลย
เขย่าออกเลย จะกินแบบกระถางแบบนี้เลย
ค่ะ
ได้ผลแน่นอนเนาะอันนี้เนาะ
ได้ผล
ได้ผลแน่นอนอันนี้เอาดินหรือว่าเอาอะไรลูก
เพราะว่า มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวสับนี่แหละ
ปลูกน้ำบ่คะนี่
ปลูกน้ำเหมือนกัน
โอ้
แต่อันนี้น่ะจะสีเข้มเพราะว่ามีสีจากขุยมะพร้าว
สวยสวยสวย น่าได้กินนะลูกเนาะ
พอเป็นคน
พิกัดน้องอยู่
บ้านนาขามค่ะ
บ้านนาขาม หมู่เท่าไหร่คะ
หมู่ 4
หมู่ 4
พอเป็นคนมากินผักอยู่แล้วนะ
วันนี้คุณยายแดงพามาเลาะมาธุระรถมาเห็นน้องเพิ่นปลูกผัก คุณยายแดงก็เลยแวะเบิ่ง โอ้
ลองก่อน
ลองก่อน น้องเป็นนักทดลอง เพราะว่าน้องปลูกพริกอยู่แล้ว
ทำเกษตรอยู่แล้ว ปลูกแตงโม ปลูกพริก
บ่คะ มันหน้าฝนมันหากินผักยากเนาะ มันแพงมากเนาะน้องเนาะ
ค่ะ แพงค่ะ
คุณยายไปซื้อตลาดก็แพงแพง น้องเครียดหลาย ก็เลยมาทดลองปลูกเอาเองเลย เก่งมาก เก่งมากลูก ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเค และทดลองไปเรื่อยๆนะลูกเนาะ ได้การ ได้การ เดี๋ยวพอมันเติบโตกว่านี้ เดี๋ยวคุณยายแดงจะมาเยี่ยมอีกนะคะ ค่ะ